กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเฮงๆมันๆนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ลุงแป้นนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 3 ตัวให้มานะครับ 3 2 4 3 2 4 2 ตัวนะครับ 2 4 0 7 9 8 3 6 3 ตัวท้าย 3 ตัวนะครับ 3 1 1 7 0 9 3 1 1 7 0 9 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ลุงแป้นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คมให้ไว้ คมให้ไว้นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 3 ตัวให้มานะครับ 1 3 6 2 4 8 1 3 6 2 4 8 ตัด 2 ตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คมให้ไว้แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดพายแก้วพารวยแอดพายแก้วพารวยนะครับ บนวิ่งนะครับให้หลัก 3 หลัก 7 บนวิ่งให้หลัก 3 หลัก 7 3 ตัวให้มานะครับ ให้หลัก 6 หลัก 3 หลัก 0 หลัก 7 3 ตัวนะครับ 307 367 307 367 2 ตัวนะครับ 07 67 57 51 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดพายแก้วพารวยนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ล่างชุดเต็มนะครับ รัชนกมีโชค รัชนกมีโชคนะครับ 10 ล่างนะครับ ให้หลัก 0 หลัก 3 หลัก 6 หน่วยล่างนะครับ ให้หลัก 1 หลัก 2 หลัก 3 จับคู่ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 61 62 63 01 02 03 31 32 33 อีกรอบนะครับ 61 62 63 01 02 03 31 32 33 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล่างชุดเต็ม รัชนกมีโชคนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โชคดีทุกทุกท่านทุกทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับ เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชรนะครับ เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชรนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 2 หลัก 7 หลัก 1 หลัก 8 หลัก 9 ให้หลัก 2 หลัก 7 หลัก 1 หลัก 8 หลัก 9 จับคู่นะครับท่านผู้ชม 17 12 19 72 79 29 อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 17 12 19 72 79 29 นะครับ เด่นให้หลัก 1 หลัก 9 นะครับ เด่นให้หลัก 1 หลัก 9 นะครับ เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชรนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชุดเต็ม 3 ตัวให้มานะครับ 568 561 564 2 ตัวนะครับ 68 61 64 เน้น 64 ล่างนะครับ 90 97 27 90 97 27 เน้น 97 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดพัชมนผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ให้มานะครับแอดพัชมนนะครับ บนนะครับ 2 ตัวนะครับ 38 38 กลับตัวด้วยนะครับ 3 ตัวนะครับ 138 038 138 038 ล่างนะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 7 หลัก 8 นะครับ 78 71 72 78 71 72 81 82 87 81 82 87 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดพัชมนแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ